ใครอยากเป็นเศรษฐี อ่ะต่อ ผมเป็นคนหนึ่งที่ตอนเด็กมีความฝันอย่างหนึ่งไม่เคยบอกทุกคน อยากนอนอยู่บ้านเฉยๆมันไม่แปลกเลยที่เราจะไม่อยากทำอะไรเลย ฝันเดียวกันเลยใช่ไหม เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ผิดอะไรเลยที่ไม่มีความฝัน ไม่ผิดอะไรเลยที่ไม่พิเศษ หรืออีกคำถามหนึ่งคือตกลงความพิเศษคืออะไรกันแน่ ความพิเศษในแต่ละคนมันมีมุมมองไม่เหมือนกันเลย ก็นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน เพราะว่าตอนที่เรียนป.ตรีอ่ะ ก็ตั้งเพิ่งมาเริ่มสวดชินบัญชร ตอนเริ่มเรียนป.ตรี2 ปีที่แล้ว ก็จะสวดแบบโอ้ยช่วงนั้นก็สวดเน้นๆอยู่เหมือนกันครับผมก็เริ่มมาสวดตอนนั้นแล้วก็เริ่มสวดทุกคืน หลักๆคิดว่าที่ได้มาคือเรื่องสมาธิ เพราะว่าอย่างน้อยในหนึ่งวันเนี่ย จริงๆ ผมรู้สึกว่าทุกๆคนในแต่ละคนน่ะผ่านพ้นเจอประสบการณ์ชีวิตเรื่องราวที่เครียดอะไรเยอะแยะมากพออยู่แล้ว เป็นตัวเองตอนนี้ก็เก่งมากๆแล้วครับตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับผม A little bit in English. Maybe you don't see the subtitle that I made for you. You don't see it? There is the one that type subtitle for you guys. Oh, sorry for that job you prepare. พี่มิวคิดยังไงเมื่อมีคนไม่เข้าใจเลือกที่จะเดินจากไปคะ มีเวลาคิดคำถามนี้ได้ไง ตอนที่ลงทะเบียน ก็มิวคิดยังไงหรอ ก็คิดว่า ถ้าเสียใจก็ต้องตอบว่าเสียใจแหละเพราะว่าก็เป็นความรู้สึกจริงๆถ้าเอาวันหนึ่งถ้า รู้สึกว่า เปรียบเทียบอะไรดี สมมติว่าถ้าเรามีแฟน สมมติว่าถ้าเรามีแฟน แล้วเราคุย เป็น imagination ถ้าเรามีแฟนแล้วก็เราต้องเลิกกับแฟนเพราะไม่เข้าใจกันอะเสียใจนะ ที่ไม่ได้มีโอกาสได้ทำความเข้าใจกันเลย อันนี้ถ้าบอกว่าทำแล้วแล้วยังไม่ได้อะก็ make sense ที่จะต้องไปจากกัน เพราะสุดท้ายแล้วเราได้ทำความเข้าใจแล้วอย่างน้อยเรามีโอกาสได้ทำความเข้าใจแล้ว สุดท้ายถ้าเลือกจะไปมันก็คือคนก็คือเหมือนแฟนที่เข้ากันไม่ได้อะก็เหมาะสมที่จะต้องแยกย้ายจากกันไป อันนี้เลยไม่คิดว่าผิดแปลกหรือว่าอะไรครับผม ก็คิดว่าก็ make sense ถ้าสุดท้ายแล้วทำความเข้าใจกัน แต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้จริง ๆ ก็นั่นแหละ ต่างคนต่างไปแล้วไปมีความสุขดีกว่า ก็คนจะไปก็ต้องไป รักเท่าไรแต่ฉันคงทำได้เท่านี้ ไม่ได้ขอลิขสิทธิ์มาอุ้ยเกินโมแล้วปะเนี่ย เพราะว่ามันก็เป็น cycle แหละ เราก็เห็นแบบ เราก็จะไม่แฟนตาซีเลยนะ เรามีขึ้นก็ต้องมีลง มีมากก็ต้องมีน้อย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นวัฏจักรอยู่แล้วอ่ะ วันหนึ่งถ้ามีแฟนน้อยลง แต่แฟนคลับ มีแฟนคนเดียวมีแฟนคนเดียวมีแฟนคนเดียว ถ้ามีแฟนคลับน้อยลง แต่แฟนคลับที่เหลืออยู่น่ารักผมก็โอเคนะครับ ก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้นะครับผม คือไม่ใช่แค่ตัวผมหรอก อยากให้ทุกๆคนนี่แหละมีอิสระ ในการทำอะไรแต่ว่าอยู่ในขอบเขตที่ respect กับทุกคน ผมรู้สึกว่า respect เนี่ยแหละเป็นคำที่ make sense กับ สิ่งเหล่านี้มากๆเพราะว่าถ้าเรา respect ใครหรืออยากให้ใคร respect เรา อิสระในการทำสิ่งต่างๆมันจะไม่โดนบังคับเลย อิสระมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณไม่ได้ respect เรา คุณสามารถ ต้องบอกว่า คุณสามารถทำอะไรกับเราก็ได้ โดยที่ไม่คาดหวังว่าเราจะทำอะไรอย่างนั้นกลับกับคุณหรอ แล้วอย่างนี้มันจะเป็นความแฟร์ได้ยังไง ก็เลยรู้สึกว่า respect เนี่ยเป็นคำที่จะคอยขีดเส้นนี้ให้คำตอบมันออกมาดีที่สุดนะครับ อุ้ยเครียดจังเลยแต่ละคำถาม Thank you so much for coming here. So ไม่อยู่ที่นี่เลยนิดเดียว Thank you so much. เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณสวยจังเลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่รอบนี้และแฟนมีตวันเกิดที่ผ่านมา แล้วก็จน session นี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อย่างที่บอกไป ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนครับผม แล้วก็รักทุกคนมากๆเลยนะครับ ได้เลยครับ <laughs> สุภาษิตซีซั่น love you ขอบคุณครับผม น่าสนใจน่าสนใจ
มีของขวัญให้
โอ้ขอบคุณครับผม
กินเตาแต่เม็กซิโก เมืองเม็กซิโก
ต้องให้อะไร ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจ ก็ยังเงียบงัน อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ ดีมากลูกดีมาก ดีมากดีมาก
ให้พี่ดาดูด้วย ให้พี่ดาดูด้วย
เราดูคะแนนเราดูคะแนน เราดู เร็วถ้าได้มากกว่า63มาพีคนะ พีคนะพีคนะ อุ้ย
อยากมีคนพิเศษ อยู่ในคืนพิเศษ แม่ลูกผูกพัน แม่ลูกผูกจิต
Happy Birthday ล่วงหน้านะครับ
ของขวัญ
ให้ของขวัญ
ของขวัญ
เอาอะไร
เอาบ้านพร้อมที่ดิน
ได้เดี๋ยวซื้อเลโก้ให้
เพราะ
เดี๋ยวซื้อเลโก้ให้ให้ร้านขนมปังอีกหนึ่งร้าน ให้เป็นเจ้าของกิจการ
ตอนนี้ดีกว่า ซีรีส์กับหนังสักเรื่อง
เธอเป็นใครก่อน ต้องบอกพี่นันดาค่ะ
ฝากถึงพี่อนันดาด้วยครับรอเล่นอยู่แล้ว
มีอันนี้ด้วยเป็น หนึ่งเค้กปลาช่อน
ยายเรามากินปลาสลิด
เอาอะไร
Happy birthday to you Happy birthday ของขวัญจากคนนี้นะคะ เอ้ยน่ารัก ใส่ทีใส่ทีใส่เลย ก็ดูเหมือนเขาอยู่นะพี่ใหม่
เขาชอบใส่หมวก
เออ เอ้ยอยากได้อยู่พี่เลยอะ
Happy birthday to you Happy birthday ขอบคุณนะคะ
ของขวัญครับ ขอบคุณนะครับ ทำไมเพื่อนสายเปย์จังเลยอ่ะ
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Billy, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Billy, happy birthday to you.
มีความสุขมากๆในวันเกิด
มีความสุขมากๆเลยครับอายุ20 ปี
เฮ้ย วิกาย20เมื่อกี้ search วิกิพีเดียไม่ใช่20ค่ะ
เท่าไหร่ครับ21
21แล้วนะ
มิวจะเปิดธุรกิจ
วิธุรกิจอะไรอะแอสพอยได้ปะ
ก็คิดว่าจะเป็นร้านที่แฟนๆอยากจะมาเช็คอินที่ตรงนั้นได้
คาเฟ่จบ
something ต้องรอดู
รู้ละ
ต้องรอดู
มาม่าขอบคุณแฟนคลับนะคะ
ฮะ
รักลูกมาม่าตลอดไปนะคะรักนานๆรักนานๆคนนี้ก็น่ารักลูกคนนี้ก็น่ารักที่สุดแล้วคนนี้
Just a little closer, closer. I want you closer, closer. ในความที่เราเป็นแค่เธอแค่เธอ I want you closer, closer.
รับรู้อะไร ไม่คิดอะไรซ้ำๆไม่เกิดคำถามมากมาย มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม มันเป็นแค่เพียงความฝันใช่ไหม แล้วทำไมน้ำตายังไหล ทำไมน้ำตายังไหล ฉันได้แต่ หยิกแขนตัวเองเพื่อบอกตัวเองว่าเป็นเรื่องจริง ฉันไม่มีเธอ แล้วจริงๆ แม้ฉันอยาก จะย้อนเวลาแค่อยากจะคอยเธออยู่ แต่มันก็เป็นไป ไม่ได้ ถึงเวลาต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียวใช่ไหม ไม่นานก็ รู้จะผ่านมันไปยังไง ถึงเวลาต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียวให้ได้ วิชาบังคับที่ใจของฉันต้องทำความเข้าใจ
เชิญครับและวายการของเราครับน้อง Mew Suppasit ครับ ขึ้นมาอย่างหล่อเลย
คือตอนอยู่มอนิเตอร์ข้างล่างก็ดูพี่แพนเล่นครับโอ้โหทำไมพี่เขาเล่นเก่งจังเลยอะไรเงี้ยพอมันขึ้นมาครับผมหันไปหาพี่แพนอ่ะน้ำตาเขาก็ไหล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 เลยอ่ะผมเลยตกใจไปนิดนึงแล้วก็เนื้อร้องไงวะเนี่ย
เกือบลืมเนื้อ
ร้องไงวะพยายามแบบดึงสติกลับมาอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันบนเวทีนี้ครับผม
เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกัน
ช่วยส่งอารมณ์มากๆค่ะ
皆さんこんにちは Mew Suppasit ですตอนนี้มิวกำลังจะมีอีเวนต์ครั้งที่2นะครับผมที่ญี่ปุ่นก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้กลับมาญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้กลับมาเจอแฟนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้ใช้ความสุขแล้วก็มีความสนุกสนานร่วมกันนะครับผมมาเจอกันเยอะๆนะครับมาตอนนี้